มาเรื่องแล้วครับเมื่อปูตินผู้นำรัสเซียเยือนเกาหลีเหนือและเวียดนามทำเอาผู้นำสหรัฐปรี๊ดแตกต้องรีบเตรียมทริปพิเศษส่งเจ้าหน้าที่เยี่ยมเวียดนามโดยด่วนในสัปดาห์หน้าความตึงเครียดในทะเลจีนใต้กำลังยกระดับไปขั้นหรือสงครามกำลังขยับเข้ามาใกล้บ้านเรามากขึ้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมปุงคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่จะมาพูดถึงการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องสถานการณ์ตึงเครียดในทะเลจีนใต้นะครับที่ช่วงนี้ก็มีหลายประเด็นที่ออกกลิ่นแปลกๆชอบกลชอบกลคือได้ย้อนไปที่ภาพใหญ่นะครับตลอดหลายปีที่ผ่านมานั้นนักลงทุนระดับโลกอย่างเรดาริโอก็ได้ออกมาเตือนถึงความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับว่าณปัจจุบันนี้เขามองว่ามันยืนอยู่บนปากเหวไปแล้วความหมายคือแม้จะมีการขยับนิดขยับหน่อยอะไรก็ตามเนี่ยมันก็สามารถส่งผลกระทบไปยังประเทศอื่นๆทั่วโลกได้แถมหลังจากที่โลกเนี่ยได้เกิด hot war ขึ้นหลายจุดนะครับทั้งในพื้นที่ของรัสเซียยูเครนรวมไปถึงการขยายวงการปะทะในตะวันออกกลางนั้นทำให้เรก็ได้ปรับโอกาสการเกิดสงครามโลกในสายตาเขาจาก สามสิบห้า เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนอกจากนี้เขายังเป็นห่วงเหลือเกินนะครับว่าอย่าให้การปะทะนี้เนี่ยเป็นคู่ระหว่างจีนกับสหรัฐโดยตรงนะเพราะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเมื่อไหร่นั้นมันจะกลายเป็นการลั่นระฆังเริ่มสงครามโลกทันทีแต่ก็โชคดีหน่อยแหละที่ตอนนี้ดูเหมือนทั้งจีนแล้วก็สหรัฐนั้นยังไม่อยากจะใช้อาวุธคุยกันนะครับไม่มีเหตุผลมากพอไม่มีแรงจูงใจแต่ก็อย่าลืมว่าสงครามอาวุธนั้นมันก็เริ่มต้นจากสงครามการค้านี่แหละฉะนั้นส่วนตัวเขาก็มองว่า step ต่อไปที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือการที่สหรัฐเนี่ยจะหาเหตุผลในการคว่ำบาตรจีนอย่างไรก็ตามเรก็ไม่ได้มองข้ามเรื่องของข้อพิพาทในทะเลจีนใต้โดยเฉพาะในพื้นที่ของไต้หวันนะครับที่เขาก็แอบเสียวๆว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่เร่งปฏิกิริยาขึ้นมาหรือเปล่าเขาจึงได้เตือนเหล่านักลงทุนว่าให้จัดพอร์ตที่พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบคือคิดอะไรไม่ออกก็ให้มีทองคำไว้บวกกับการกระจายความเสี่ยงที่หลากหลายนะครับนั่นก็คือกระบวนท่าที่เรใช้นั่นเองทีนี้พอไปนั่งไล่ดูความเคลื่อนไหวในทะเลจีนใต้ตลอด สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาก็จะเห็นการเร่งระดับความคุกรุ่นให้เข้มข้นมากขึ้นนะครับหลังจากเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้นมีเหตุการณ์การปะทะระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ในแนวปะการังสันดอนโทมัสที่สองคือมีรายงานว่ามีเจ้าหน้าที่ของทางจีนเนี่ยใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงไปยังเรือของฟิลิปปินส์นะครับทำให้เกิดความเสียหายขึ้นแล้วก็ มีลูกเรือได้รับบาดเจ็บด้วย ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์นั้นแขวนอยู่บนเส้นด้ายทันทีนะครับ แล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน ถัดมาในช่วงเดือนเมษายนก็ตามมาด้วยการซ้อมรบของกองเรือสหรัฐฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลียนะครับ ซึ่งทางจีนก็ไม่นิ่งนอนใจมีการตอบโต้ด้วยการใช้กองเรือประมง แล้วก็กองเรือทหารเนี่ยไปลาดตระเวนทำภารกิจในพื้นที่แถวนั้น ซึ่งพอสหรัฐเห็นแบบนั้นก็ไม่พอใจเหมือนกันนะครับ บอกว่าจีนคุณก้าวร้าวนะ พร้อมทั้งได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินทีโอดอร์รูสเวลต์เข้าสู่ทะเลจีนใต้ เพื่อประกาศศักดาว่า เฮ้ย ถ้าเอ็งกล้าข้าก็เอาจริงเหมือนกัน พร้อมทั้งเห็นการกระชับด้านการทูตจากฟิลิปปินส์กับออสเตรเลียแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับสองประเทศที่ไม่ค่อยเห็นบทบาทเกี่ยวกับสงครามเท่าไหร่ในยุคนี้ แต่กลับใกล้ชิดฟิลิปปินส์เข้ามาอีกหลายก้าวเพื่อที่จะสนับสนุนเกี่ยวกับด้านอาวุธสงคราม คือจริงๆจากข่าวทั้งหมดเหล่านี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่คนที่คิดอะไรมาก มันก็ดูจะยังไม่ได้ใกล้การปะทะกันใหญ่หลวงสักเท่าไหร่ อาจจะมองว่าเป็นแค่การเช็คพวกพ้องนะครับ โทรหากระชับมิตรว่า เอ้ย พวกเรายังทำงานร่วมกันได้ดีอยู่ใช่ไหม จนกระทั่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละ ที่วลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียได้เดินทางทำภารกิจเยือนเพื่อเข้าพบผู้นำสามประเทศนะครับ เรียงจากจีน เกาหลีเหนือ แล้วก็เวียดนาม โดยเฉพาะประเทศสุดท้ายก็คือเวียดนามที่เป็นประเทศที่เขาพยายามรักษาจุดยืนระหว่างสองขั้วอำนาจให้สามารถคุยได้กับทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนสหรัฐหรือว่ารัสเซียเขาไม่ขัดข้องกับใคร เพราะฉะนั้นหากท่านปูตินจะมาเยือนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งนั้น แต่ทว่าเรื่องนี้ก็ทำให้ประเทศอีกฝั่งหนึ่งของโลกอย่างสหรัฐต้องลมออกหูขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยประเทศที่มีอารยะที่ไหนเขาให้ปูตินเหยียบแผ่นดินกันง่ายๆแบบนี้ โอเคแหละต้องบอกว่าเรื่องนี้มันแอบละเอียดอ่อนนะครับ เพราะมันก็เดาใจได้ยากว่าใจจริงแล้วเวียดนามรักขั้วอำนาจฝั่งไหนมากกว่ากัน คือได้ย้อนอดีตไปในสมัยสงครามเย็นนั้นเวียดนามกับสหภาพโซเวียตนั้นเขาเป็นพันธมิตรกันนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าปัจจุบันโซเวียตจะแตกไปแล้ว แต่ว่าเวียดนามเองก็ยังคงมีความสัมพันธ์ด้านการทหารที่ดีกับทางรัสเซียอยู่ ส่วนด้านเศรษฐกิจเองถึงแม้ว่าเวียดนามจะได้อานิสงส์จากการเติบโตของจีนเยอะนะครับ แต่ว่าอีกส่วนสำคัญเลยที่ทำให้ จี ดี พี ของเวียดนามเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วก็เป็นการที่พวกเขาเปิดประเทศรับแนวคิดวิทยาการระบบตลาดทุนจากฝั่งตะวันตก การเข้าเป็นสมาชิกของข้อตกลงต่างๆนะครับ อย่างที่เด็ดๆเลยก็เพิ่งเกิดขึ้นในเดือนกันยายนปีที่แล้วนี่เองนะครับ ที่ทางสหรัฐกับเวียดนามนั้นได้ยกระดับความสัมพันธ์ไปสู่ความสัมพันธ์ทวิภาคีที่เรียกว่าความร่วมมือเชิงกลยุทธ์แบบครอบคลุมนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นรูปแบบความสนิทของสองประเทศที่ถือว่าแนบแน่นแล้วก็ มั่นคงที่สุดในบรรดาความร่วมมือทั้งหมดแล้ว คือตามชื่อเลยครับ มันบอกว่าครอบคลุมใช่ไหมก็คือรวมหมดฮะทั้งการค้าการทหารเทคโนโลยีอะไรต่างๆ พร้อมช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ แต่ในสายตาของประชาคมโลกไม่ต้องไปขนาดนั้นนะเราเราท่านท่านนี้แหละที่มองเวียดนามในช่วงหลังๆ ก็ส่วนใหญ่จะมองพวกเขาในด้านของเศรษฐกิจมากกว่า ฉะนั้นคุณจะคุ้นชินกับการได้ยินว่าเดี๋ยวเวียดนามจะเป็น hub การผลิตที่สำคัญของโลกแล้ว คือโจไบเดนมาเยือนสีจิ้นผิงมาเยือน ก็จะเห็น keyword ในข่าวที่โฟกัสไปที่ด้านการค้าเศรษฐกิจแล้วก็เทคโนโลยีนะครับ คือแทบไม่เห็นกลิ่นอายเกี่ยวกับสงครามของเวียดนามอีกแล้ว หรือแม้แต่การที่ปูตินมาเยือนเวียดนามเนี่ยในแว็บแรกผมก็ไม่ได้นึกถึงการทหารนะจนกระทั่งไปเห็น route ของทริปนี้นะครับที่เริ่มต้นจากจีนไปต่อที่เกาหลีเหนือ แล้วก็ลงมาที่เวียดนาม อืมอันนี้ใครไม่คิดก็ต้องคิดแล้วแหละว่ามันน่าจะเกี่ยวกับความร่วมมือเกี่ยวกับสงครามหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ก็ทำเอาเวียดนามในสายตาของลูกพี่ใหญ่สหรัฐเปลี่ยนไปทันที เพราะผมหันมามองเวียดนามในด้านกลศึกนะครับ จะเห็นว่าตำแหน่งที่ตั้งของเวียดนามนั้นเป็นยุทธศาสตร์ที่ดีมากๆในการตั้งกองเรือหรือว่าฐานทัพ ด้วยความว่าประเทศของเขานั้นมีชายฝั่งติดทะเลที่กว้าง แล้วก็อยู่ในทำเลที่ใกล้พื้นที่พิพาทแทบทุกจุดเลย สามารถมอนิเตอร์ได้ง่าย มีอะไรก็เข้าชาร์จได้ทันที ฉะนั้นการที่ปูตินเยือนแบบนี้ก็ทำเอาสหรัฐอยู่ไม่สุขนะครับ ต้องเร่งส่งเจ้าหน้าที่มาเยือนเวียดนามด่วนในอาทิตย์หน้าทันที ซึ่งประเด็นที่น่าจับตามองต่อไปก็คือในอนาคตนั้น สหรัฐจะมองความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับเวียดนามแบบไหน เพราะต้องบอกว่าสองประเทศนี้เขาซี้กันมากนะครับ คุยกันอยู่บ่อยๆ แต่ปกติแล้วการคุยกันของพวกเขาก็ไม่ค่อยมีใครไปยุ่งด้วยนะครับ ด้วยวัฒนธรรมที่ตั้งอะไรต่างๆ ที่มันทำให้ความสัมพันธ์เวียดนามกับจีนเนี่ยมันแนบแน่นมากๆ แล้วการคุยในช่วงหลังๆเนี่ยก็โฟกัสไปที่การค้าเศรษฐกิจเทคโนโลยีดูไม่ได้จะเป็นพิษภัยกับใครมากมายทว่าการเยือนของปูตินรอบนี้นั้นอาจจะจุดประกายให้สหรัฐต้องเคลือบแคลงทุกครั้งที่จีนกับเวียดนามสุมหัวกันหรือไม่ เพราะคุณต้องไม่ลืมว่าคู่ขัดแย้งที่แท้จริงในพื้นที่ทะเลจีนใต้นั้นก็คือจีนกับสหรัฐ หรือนี่จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาแบบที่เรเดริโอหมายถึงหรือเปล่า ก็อย่างที่เขาได้เตือนนะครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ฉะนั้นนักลงทุนจำเป็นจะต้องเตรียมพร้อมเสมอ จัด portfolio ของคุณให้รับได้ทุกสถานการณ์นะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับ ส่วนใครชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้อยากสนับสนุนก็กดสมัครสมาชิกที่ห้องเรียนวงในด้านล่างได้เลย ภายในก็จะมีresearch บทวิเคราะห์ macro จากนักลงทุนระดับโลก มูลค่ารวมกันเป็นแสนต่อปีมาสรุปเป็น paper ให้อ่านกัน ส่วนใครที่สนใจเรียนลงทุนอสังหาก็ add ไปที่ LINE at Kim Property Live นะครับ ส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ แอท คิม property live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.